กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องดราม่าเดือดในช่องดำ ป๊าด เกิดหยังขึ้นอีกแล้ว หลังจากที่มีช่องในต่อต่อได้เผยคลิปดังกล่าว ทางชาวเน็ตด่ายับถึงทางแพรวพราวกับทางผู้จัดการแบบนี้ทันทีแม่ บางท่านกะเว้าถึงว่าคนรอบข้างเป็นหยังคือบ่เตือนบ่บอกนางแน่ นั่นล่ะพี่น้อง เป็นคลิปอะไรนั้นจากที่ทางแพรวพราวกับทางคุณนิลุยผู้จัดการแพรวพราวเนาะ เพิ่นกะมีคลิปจากที่ได้ไลฟ์สด แล้วมีทางคุณนิลุยได้ปลอบใจในส่วนของทางแพรวพราวที่เว้าเรื่องคดีนั่นล่ะพี่น้อง ทางคุณนิลุยก็ได้พูดว่า แต่ขนาดเงินเอาใส่ในปาก เขาเผาไปกะเอาไปบ่ได้ ประมาณนี้พี่น้อง แล้วกะมีในส่วนของทีมงานเพิ่นกะอยู่ในคลิปน่าสิหลายท่านอยู่พี่น้อง ได้ยินเสียง แล้วในส่วนของทางแพรวพราวก็เลยบอกว่า เออ บ่ได้อีหยังสาว กินข้าวแซ่บๆ ว่าซั่นว่า ทางในส่วนของทางคุณนิลุยก็บอกว่าอย่าไปซีเรียสประมาณนี้พี่น้อง ก็เลยเกิดเป็นประเด็น แล้วมีทางชาวเน็ตพูดถึงเรื่องนี้ แล้วก็มีเพจเอามาลงเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า แม่นค่ะลุง ตุยไปแล้วก็เอาไปบ่ได้ เพราะงั้นบอกเพื่อนลุงเงินที่ฮุบของอดีตผัวไป เกียมตัวเอามาคืนเขาด้วยนะจ๊ะ ป๊าดพี่น้อง ก็เลยเกิดคำวิจารณ์เดือดแบบนี้ทันทีว่า ถ้าเอาไปบ่ได้ เป็นหยังคือเผือกไปฟ้องอยากได้คืน แบบนี้เขาเอิ้นว่าจั่งใด บางท่านก็ว่าก็ปากแบบนี้ไง คนถึงด่าข้ามปี เป็นปี 2 ปี เราว่าจะมีแต่ตกต่ำนะ ถ้าไม่แก้ไขนิสัยตัวเอง คนรอบข้างแต่ละคนไม่มีลดลาวาศอก กองแต๊กตลอด ว่าซั่น ทางคอมเมนต์นี้ว่า บางท่านก็ว่า ถ้าเกิดฝั่งนี้ชนะ ก็จะพูดอีกแบบ นี่แพ้ไง เลยปลอบใจกัน ป๊าด หลายคอมเมนต์ทีเดียวพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า แต่ข้างในนี่ปวดร้าวมาก แต่ทำเป็นเฟียสกันไว้ก่อน กลัวเสียฟอร์ม ย้อนแย้งบ่เจ้าว่า ตาอยากอายคนในหมู่บ้านเนาะ ว่าซั่นพี่น้อง บางเมนต์ก็ว่า ขนาดแพ้ยังไม่สลด ถ้าชนะจะขนาดไหน เธอว่าน่าหมั่นไส้ไหม ถ้าชนะจะไม่พูดแบบนี้เชื่อสิ หลายคนหลายคอมเมนต์บ่เชื่อพี่น้องว่าถ้าเกิดว่าฝั่งนี้ชนะจะไม่พูดคำนี้ออกมา หลายคนกะเข้ามาต่อว่าในส่วนของคนรอบข้างบอกว่าไม่มีใครเตือนนางเลย แล้วก็ยังบอกอีกว่า เพราะมีคนรอบตัวแบบนี้ทำให้เขามั่นใจตัวเองเกินไป คนรอบตัวไม่ค่อยเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีเลย สังเกตหลายคลิปแล้ว ว่าซั่นพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า หัวค่ะ บ่ซีเรียส แต่ฟ้องเขาทำไม ดูปากพูดอย่าง แต่ตานางเศร้ามาก ไม่เชื่อหรอกว่าไม่เป็นอะไร บางคอมเมนต์ก็บอกว่า รอบข้างยุยง ทนายหัวหมอ แพ้ชนะเขาได้ตังค์ ไม่มีใครจริงใจกับแพรวพราวเลย แม้กระทั่งคนรอบข้าง ครอบครัวนางเองยังไม่เตือนนางเลย ป๊าด พี่น้อง บางเมนต์ก็ว่า บ่ซีเรียสดอก ผัวกะมีแล้ว สิ่งเดียวที่นางต้องการ สิ่งเดียวที่นางโหยหา นางไม่สนใจอะไรแล้ว ว่าซั่นพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า กินข้าวให้แซ่บๆ แต่ว่าสิไห้แล้วเด้นั่น ในใจลึกๆกะสิสูนหลาย แต่เก็บอาการไว้ก่อน ไห้กั้นแล้ว ดูจากสีหน้า เหมือนร้องไห้ในใจสุดๆ บางท่านก็บอกว่า เฮ็ดเป็นเว้าทำเป็นแก้เขินไปซั่นละ แพ้เขาเนาะ ตุยไปก็เอาไปไม่ได้ แต่อยากได้ขี้ฟ้องขี้แพ้ ป๊าด หลายคอมเมนต์เดือดกันสนั่นพี่น้อง ในช่องดำ หลายคนก็เข้ามาต่อว่า ทั้งทางผู้จัดการแพรวพราว แล้วก็ทางแพรวพราวเอง แล้วก็บอกว่าฝั่งนี้ปลอบใจตัวเองไปวันๆ ที่จริงแล้วก็ร้องไห้ในใจสุดๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าบ่แปลกเลย ที่บิ๊กออกจากหม่องนี้แล้วมีแต่ความเจริญ คนรอบข้างนางบ่มีผู้ใดที่สิซัพพอร์ตนางได้ ไม่มีใครที่จะจริงใจกับนางจริงๆ บางท่านก็ว่า ถ้าศาลรับฟ้องบิ๊กแพ้ คำพูดจะเปลี่ยนทั้งทีม ถ้าแพรวพราวชนะจะพูดแบบนี้ไหม ป๊าด หลายคนพี่น้องเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าศีลเสมอกันถึงได้มาเจอกัน พูดดี ทำดี คิดดี อย่ามองผิดเป็นถูก อย่าส่งเสริมกันในทางที่ไม่ดี ทางชาวเน็ตเข้ามาเตือนคนรอบข้างแพรวพราวไว้แบบนี้ แล้วยังเตือนแพรวพราวด้วยว่า เมื่อไหร่จะยอมรับความจริง เมื่อไหร่จะคิดได้สักที การที่จะออกมาขอโทษมันยากเย็นอะไร บ่แม่นออกมาเว้ามาแซะเขาไปวันๆ ว่าซั่นพี่น้อง เอา บาดทีนี้ในส่วนของเรื่องดังกล่าวนี้ FC ฝั่งแพรวพราวไม่พอใจสิ่งนี้เช่นกันพี่น้อง ได้คอมเมนต์บอกว่า ถ้ากลับกัน ถ้าเกิดฝั่งผู้ชายแพ้ ฝั่งนั้นก็จะไม่พูดแบบนี้ ก็คงไม่ปากดีกันแบบนี้เช่นกัน ป๊าด พี่น้อง ตอบกลับกันเดือด ในส่วนของประเด็นดังกล่าวนี้ยังไม่จบง่ายๆ พี่น้อง ต่อเนื่องยาวอีกแล้วพี่น้อง ในส่วนของเรื่องนี้พี่น้องคิดเห็นจังใด คอมเมนต์ไว้พี่น้อง แล้วมีข่าวมาอัปเดตใหม่เจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า